พี่ไอ
ว่าไงครับน้องชาย
เออ พอพี่รุ่นใหญ่รุ่นโตพอจะมีให้รถให้ผมยืมสักคันไปพาวไหม รถผมโดนลบอ่ะเดินมาตั้งแต่ตัดผมโน่นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่โคตรไกล
อ่ะแล้วไอ้เจ้าของร้านแต่ผมไม่ไปส่งอ่ะ
ผมจะเสิร์ฟอยู่เมื่อกี้เห็นเขาตัดให้ดีหน่อยก็เลยไม่เสิร์ฟ
โอ้โห
<laughs> พี่มีรถไหมเอาไปส่งน้องหน่อย
อ่าพี่ไปส่งได้มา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 
ได้ได้ได้ มันนะค่าพาว
คันนี้คันนี้มามา
โอเค
พี่มีค่าไปส่งนะน้อง
รถพี่ เท่าไหร่อ่ะ และ เป็นเพลงให้ได้ไหมล่ะทำเป็น
แค่ ไม่ เอาแค่นี้ได้ไหมแค่จกแคปให้พี่ก็พอละ
เพลง ผมจ่ายตังค์ให้พี่ได้ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่
จกแคป จกแคปได้ไหมจกแคปให้พี่ได้ไหมล่ะจกแคปด้วย
ผมร้องเพลงให้พี่ได้ไหมล่ะ ผมแรปให้พี่ได้ป่ะแรปชื่อพี่ให้ได้ป่ะล่ะ
เอาดีอันนี้เองแรปชื่อพี่เลยเหรอ
ใช่แรปได้ด้วย
เอาดีได้นั้นทั้งแรปทั้งจกแคปได้ปะ
ยังไงอ่ะจกแคปเป็นจกไงอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปกด E เฉยๆเอาไหม
เอาเอาเอา
อ่ะ อ่าห้ามหยุดนะโอเคปะ
ห้ามหยุดคือยังไง
ก็แรปไปด้วยจกแคปไปด้วยไง
มันจะบ้าเลยเอางั้นเลยเหรอ
เออเอาไง
<laughs> เขาจะส่งไอ้นี่ผมไม่ได้ไม่ได้เขาจะส่ง บางคนเขาชอบบางคนเขาไม่ชอบไงแคปมันมีใครจกไหมอ่ะ
ฮะ น่ะมันไม่มีหรอก น่ะโอ้ยนิดเดียวเองเฮ้ย
มีเดี๋ยวพี่มีไม่เอา
อ๋อโอเคได้มา
พี่จกเลยเหรอเฮ้ยที่เดี๋ยว
มาไปที่เองไปจก
ไปพาวรถก่อนงี้
เองไปจกดิ
ไปพาวรถ เดี๋ยวเพิ่งจกเดี๋ยวเพิ่งจกเดี๋ยวร้านให้พี่ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยไปจกก็ได้
ไม่พี่มาส่งก่อนเองก็ไปจกหน่อย
มีห้าดอกครับห้าดอก
จกให้พี่หน่อยเองเดินไปจกให้พี่หน่อยเร็ว
หืม
จกแล้วก็เอาแคปมาให้พี่
เดี๋ยว
ช่วยพี่หน่อยอ่ะช่วยจกแคปอ่ะ
เจอแรงขาวก็ได้ครับเจอแรงขาว
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวผมช่วยจกพี่แต่ว่าพี่ต้องไปส่งผมที่พาวรถก่อนเดี๋ยวก็เอารถไปเก็บแล้วก็ไปจกกัน
อ่า เอ้าแล้วทำไมถึงเดินลงไปจกไม่ได้น้อง
อืมกลัวตำรวจได้
เอ้าแล้วพี่ก็ขับอยู่นี่ไง
เอาแล้วโอเคได้ได้เอามามาแล้วคนอื่นเขาก็จกได้นี่
เอ้า ก็ใช่ไงครับน้องแล้วทำไมน้องถึงจกไม่ได้ล่ะ พี่อะ
จกแล้วนี่จก
เออทำไมถึงต้องเอาไปพาวรถก็แค่ช่วยกันไง
ช่วยกันเนาะช่วยกันทำมาหากิน
เออ ช่วยกันหน่อย
ได้ ได้เท่าไหร่นี่
ได้อะไร
พี่ให้ผมเท่าไหร่
ก็ไปส่งไงน้อง แลกกันไม่ได้เหรอ
ค่าส่งจกแคปค่าส่งเลยเหรอมันแพงนะเนี่ยแคปหนึ่งลูกหนึ่งละ200
อ่า หืม
20,000ว่าลูกหนึ่ง20,000
ก็เองไม่ไปจกไงพี่ก็พาเองมาจกมันจะเสียเวลาฟรีป่ะล่ะน้อง
จกไม่ได้มันไม่ให้จกเนี่ย
อะไร
บอกคุณกรุณารออะไรไม่รู้มัน
อ๋อจกไม่ได้เหรอ
<coughs> เออมันบอกให้ผมรอรออะไรอะ
อ๋อนั้นลองไปดูอีกที่แล้วกันเนาะ
ลองรอ ได้พี่เฟลเหรอคืออะไร
อ๋อมันน่าจะเฟลป่ะ
แม่บอกว่าจกไม่ได้เฉยเลย
อืมโอเคแล้ว
แต่ผมแรปให้พี่ฟังดีกว่า ผมสายแรปไงผมแบบ
อ่า
สายฟรีสไตล์
อ่านะ
ใช่
อ่ะน้องลงไปจบด้วยแรปด้วย
ได้ร้องด้วยแรปด้วย
มา
ดีพี่ชาย
ครับ
เย่จกแคปไม่เคยจะได้ก็จกก็เฟลจัดกูไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรก็บอกผมทีได้ไหมอ่ะที่ไปจกแคปนี่มันคืออะไรนะครับผมจกก็ยังมาเฟลก็โคตรจะเสียได้ก็เสียใจชะมัดเอ้ย
พี่เกศสวัสดีครับ
ดีครับน้องชาย
พี่รู้จักกันด้วยเหรอ
ฮะ
พี่รู้จักกันด้วยเหรอ
เอาน้องต่อ
พี่ พี่รู้จักกันด้วยเหรอ
เอารู้จักเลยครับเขาทักพี่ก็ต้องทักทายธรรมดาคนทักกันไม่จำเป็นต้องรู้จักกันหรอกน้อง
ใช่พี่ ใช่ครับ
เขาแค่แบบว่าเคารพกันเฉยๆอ่ะจบแล้วเหรอน้องแค่นั้น
อืม
แล้วเองจบได้ยังจบได้ยัง
อ่ะไม่ได้ จกได้แล้วเนี่ย
โอเค
ไม่เฟลแล้วอันนี้ได้อยู่
พี่ขอแคปได้ไหม
ได้ได้
116
แป๊บนึง11116อันนึงไง มันเป็นสีอะไรอะแคปอะผมไม่รู้เลยสีอะไร
ใช่ค่ะ ที่มันเขียนว่าเป็นพวกแคปอะที่มันเป็น A B C อะไรเงี้ย เองมีอะไรบ้างอะ เองมี
มันเป็นสีอะไร
กี่แคปอะ
C C บวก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  C บวก
โทษครับ
เออครับครับ
มันเป็น C บวกอะพี่
ครับนั่นแหละพี่เอามาเลยได้สองอันอะมันมีสองอันอะ
ได้ได้ มันได้มัน1/10อะ ใช่อันนี้ปะ
นั่นแหละครับอันนั้นแหละเลข 1116ครับ
อิฟ จำนวนเลข ID 1116ใช่
1116
116จำนวนหนึ่ง
11โอเคแค่นี้เหรอแล้วอีกอันหนึ่งอะ
อันไหนมันเฟลไม่ใช่เหรอ
มีปะ มันมีลองดูดีในตัวมีอีกอันหนึ่ง
มันมี เดี๋ยวนะมันมีอันเดียวนะพี่ ไอ้ที่เป็นเหมือนหลอดยาไอยาอักเสบอะมีอันเดียวอันเมื่อกี้อะ
หืม อ่าใช่ใช่ใช่ อ่ะ ใช่เหรอ
ใช่งงอยู่เนี่ยเมื่อกี้มันเฟลเหรอหรืออะไร
ไม่เฟลนะมันน่าได้100ดิ
แล้วมันบอกให้ผมรออะไม่รู้รออะไรมัน
อ๋อดีไหนอ่ะรับชื่อพี่ดิพี่ชื่อสเก็ตล่ะสเก็ตแลนด์อ่ะ
อันแรกอะ สเก็ต สเก็ตแลนด์โอ้ยตาเดี๋ยวปลุกวันต่อตาไม่มีฟัง
ใช่ อ่ะ
yeah เอย อ่า แต่บอกว่ากูสเก็ตแลนด์นะกูก็บอกว่าแฟนแดนแล้วไม่ได้คิดอะไรให้มากมึงเดินเข้ามาระวังกูแทง yeah กูสเก็ตแลนด์ที่นี่กูคุมมึงไม่ได้รู้จักที่นี่มันแดนกูที่นี่กูคุมมึงคงจะรู้จักไอ้บอกกูสเก็ตแลนด์ที่แค่ชื่อนี้ถ้ามึงรู้จักก็ขนลุก ทั้งตัวแล้วครับก็บอกว่ายังไม่ไหวไม่เป็นอะไรกูพร้อมจะไฟหมดถ้าแก๊งไหนบอกก็พร้อมตึงของมึงเยอะเดี๋ยวกูจะจัดให้มึงพร้อมมาเจอกับกูเดี๋ยวกูจะดึงหน้าให้ไม่ต้องไปคิดมึงสู้ไม่ได้ปิดคอมแล้วดิสไปนอนไปพักผ่อนไปกลับบ้านไปฟ้องแม่ไม่เป็นอะไรมาเจอกับกูไม่ต้องมางองแงถ้ากูสเก็ตแลนด์กูเก็บหมดไม่สนว่ามึงอยู่แดนไหนมึงบอกว่าเลยมึงซิกมาเดี๋ยวกูจะพร้อมไปหน้าแรนเอ้ยกูเหยียบหน้ามึงเข้าให้ไม่คิดอะไรกูพร้อมจะเดิน ต่อไปเขาจะว่ายังไงกูไม่สนใจกูจะเอาให้หมดมึงอยู่ที่แก๊งไหนกูไม่สนใจอยู่แล้วเพราะแก๊งของกูมันใหญ่พอไงแล้วไม่ต้องคิดว่ามึงจะตอกย้ำถึงคำว่ากูไม่มีวันแพ้อันนี้มึงคงเข้าใจไม่เป็นไรถ้าบอกพวกกูไม่ค่อยจะไหวแต่ไหวแต่บอกไว้เลยพวกมึงแค่นี้พวกกูมาสองคนก็ยังไหว
เฮีย
เอยสเก็ตแลนด์ถ้าตึงไม่ตึงมึงลองได้กูต่อให้สี่กูบอกว่าเลยกูไม่ได้โชว์กูไม่ได้ขิงกูพร้อมจะเอาให้มึงมันโง่มันดูแบบว่ามันดากดานแล้วเจอกับกูชีวิตของมึงมันโคตรลำบากเลยนะไอ้แสนเข็ดและแสนเข็นมาเจอกับกูมันเหมือนกับแสนเหล่นมึงเจอกับกูระวังมึงได้ไปนั่งรถเข็นไอ้สัตว์หรือกูสเก็ตแลนด์กูพร้อมจะเปิดมึงเช็คแฟนไอ้สัตว์ไม่ต้องไปคิดเพราะแฟนมึงยิ้มให้กูแล้วบอกว่าเช็คแฟนกูซิกโฟนไม่ต้องไปคิดกู
เฮียอย่างโฟอ่ะไอ้สัส
set phone กับแฟนมึงมึงคงรู้จักว่ากูจะเด็ดระดับไหนไม่ต้องมาส่งซิกกูพร้อมจะเปิดให้มึงระดับของมึงมาเจอกับกูกูบอกสเก็ตแลนด์ละรู้จักกูดีเพราะแฟนมึงมันเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์กูมีไม่ต้องไปคิดถ้าสู้ไม่ได้มึงปิดคอมและดีดหนี
เฮีย อย่างโฟอ่ะ
story ถ้าบอกว่ามึงมันไหวแก๊งมึงมันตึงมาเจอกับกูระวังแก๊งมึงมันแตกกระเจิงมันคงไม่ไหวมาเจอกับกูสเก็ตแลนด์คนเดียวก็ทำให้มึงหวั่นไหวไม่ต้องคิดเพราะกูสเก็ตแลนด์กูตึงพอเข้าใจไหมเอ้ยปะ ยาวเอ้ยประมาณนี้พี่
เฮีย โฟจัด
อันนี้โฟไงโฟแบบเล่นโฟ
โฟไม่มีสะดุดเลยน้อง
ใช่เหรอไหลอะ
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดพี่แบบว่าขออีกสักเพลงได้ปะ
อีกสักเพลงเอาได้นะเพลงเนี่ย
เป็นแบบไหนขอเป็นแบบ Double Head ได้ไหม Double Head
ได้ครับ
Double Head ส่วนขาวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค Yeah
ไอ
อ๋อ Yeah พวกกูจะประคิดไม่ได้คิดอะไรนะครับพวกกูมัน Diamond Head ไม่ต้องคิดให้มากนะครับถ้าพวกกูใส่ไม่เละไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากพวกมึงระวังจะเละจะบอกว่ากูจะฟิกฟิกโฟมาฟิกสัตว์สัตว์เจอไม้กูเลยคิกโชว์นะคิสับมีดกูมันโหดจัดแล้วแบบว่ามันก็คิโซไอสัตว์โออีโมแล้วไม่ต้องร้องนะคิดโกอ่ะสาวๆกรีดการ์ดใหญ่แล้วเจอกับแก๊งกูก็บอกว่ากูจะพร้อมที่จะเอาบอกไว้เลยว่า Diamond Head ก็พร้อมจะใส่พร้อมจะงัดหมดว่าแก๊งไหนก็พร้อมจะไฟแล้วพ่อกูแล้วพร้อมจะมี story ไงมึงนัดเจอได้ที่หน้าสภาหรือว่ายังไงถ้าเหยียบตีนกูถ้าไม่ขอโทษมึงจบไม่สวยนะกูบอกไว้เลยว่าที่นี่พวกกูนะคุมนะไอสัตว์มึงยังไม่รู้จักกูสิพวกกูจะพิษลายยิ่งกว่างูพิษที่แบบว่าอยู่กับอาแล้วบอกว่ากูเลยยิ่งกับโซลาเน็กเจอกับกูแล้วระวังดีๆว่ามึงจะดับเน็บไม่ต้องคิดอะไรให้มากกับแก๊งมึงก็พร้อมแตกไหมแล้วไม่ต้องคิดว่ากูมาเป็นสิบแล้วมึงไม่ต้องไปคิดอะไรเพราะแก๊งกูไม่เคยจะหลุดถ้าบอกว่ารอตัวที่พวกกูมันคงจะหลุดแล้วคงไม่มีพวกกูมันอยู่กันเป็นกลุ่มครับเอ้พวกกูละ Diamond Head แล้วมึงไม่รู้จักเดี๋ยวกูทำให้มึงรู้จักแล้วมึงไม่ต้องมายึกยักเจอกูละตบยับไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากครับมึงคงจะสู้พวกกูไม่ได้อันนี้คงเข้าใจครับไม่ต้องคิดพวกกูมัน
เฮีย มันเฟี้ยวจัดเลยนะ
Diamond Head มาเจอกับกูแล้วพร้อมจะซัดมันหมดไม่เหลือเม็ดไม่ได้คิดอะไรให้มากพวกกูจะใส่สุดเล็ดปืนพวกกูก็ลั่นอยู่ในมือก็บานระวังดีๆหัวมึงจะเล็บไม่ต้องคิดไม่ต้องยั้งไม้กูก็คมยิ่งกว่าฟิตไม่ต้องชังฟาดทีเดียวก็หลับมึงไม่ต้องมาผิดหวังเจอกับกูแล้วครับเพราะมีดกูคมอีโมมันติดง่ายมึงไม่ต้องมาร้องนะครับเพราะพวกกูมันอีโมร้อยไม่ต้องคิดอะไรเพราะไม้กูละมันร้อย คิมึงก็บอกว่าเลยไม่มีแต่คีอะไรเพราะไม้กูมันบวกห้ามึงระวังดีๆหัวมึงสั่นหัวมึงด่ายหัวมึงสายเจอกับปืนกูแล้วมึงก็ทำอะไรไม่ได้ดิ้นลงไปนอนดิ้งๆคิดอะไรไม่ได้แล้วเจอไม้กูตีซ้ำไม่ต้องคิดมึงก็กลับไปฟื้นใหม่เกิดไปจุติแล้วมึงจะพอใจไหมเพราะไดมอนด์เฮดจะพอมึงส่งไปเกิดจนใหม่ไม่ได้คิดอะไรเพราะโลนี้มึงเล่นไม่ไหวแล้วกูจะจบโลให้มึงให้แย่
เฮีย โอ้โห
เอจะหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะกูมัน Diamond Head กูเก็บไม่หมดไม่เป็นอะไรเพราะกูจะ Diamond Head กูพร้อมจะขึ้นไปอยู่บนฟากฟ้าแล้วกูก็เหมือนกับฝูงหงส์ที่บินอยู่บนฟากฟ้าไอ้ Diamond Head พร้อมจะเดินแล้วบอกว่าเลยนะครับอย่าเดินมาขวางทางเดี๋ยวกูเหยียบตายเหมือนกับฝูงมดที่เหมือนกับบานไม่ต้องคิดอะไรพวกกูจะพร้อมจะเดินไปกูเหมือนกับแบบว่ากูก็พร้อมทะยาน เย่ประมาณนี้พี่
เฮ้ยเฟี้ยวเองแบบว่านี่เลยเหรอเองแบบมีผลงานอะไรไหมน้องแบบฝากเฟิกอะไรอ่ะ
ไม่มีแล้วครับไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ไม่มี
เฮียเฟี้ยวนะไม่มีแบบสะดุดไม่มีแบบเฮ้ยพี่เอาใหม่อะไรเงี้ยคือแบบหัวแม่งโฟเองโฟจัดอันนี้เติมได้ป่ะพี่ถามหน่อยมีเติมป่ะ
อ่า คือยังไงอะ
เติมนิดหน่อยป่ะแบบเติมนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะ
เติมยังไงอะ
เติมอ่ะน้อง
ไม่
ไทเลอร์อยู่ไหมเนาะ
อ๋อดูดอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่
เติมอ่ะ อ่ะ อ๋อไม่เติมเลยอ่ะน้อง
ไม่เติมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ครับใช่
โอ้โห เองนี่แบบ เหมือนพี่เลยนะเว้ยไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่อะไรเงี้ยน้อง
ใช่ มันไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่ดีจากสุขภาพอะไรเงี้ย
โอ้ พี่ให้ค่าน้องแบบค่าติดตัวเองเพิ่งเข้ามาใหม่เหรอ
ใช่ใช่พี่เพิ่งมา
อ่าเอาเงินไปใช้แบบว่าเล่นเล่นแล้วก็เล่นอะไรน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ดูตรงไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ 656พี่656อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
500,000แล้วกันน้อง ครับเองชื่ออะไรน่ะ
ผมเหรอ
ใช่
เหลืองเหลืองอ่อยพี่
โอ้โหเหลืองอ๋อยเลยอะน้อง
ใช่ครับ
เอง
ชื่อ
ไม่แบบสายเหลืองเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่พี่เหลืองอ่อยคือชุดพี่ชุดรถรถเหลืองด้วยรถผมก็เหลือง
อ๋อไม่ไอ้ ใช่ไหนไหนขอดูรถหน่อยดิ
ได้ได้ได้โอ้ยรถผมซื้อมาแพง ดูรถผมนะ นี่สมชื่อเลยเหลืองอ่อย
โอ้ดีให้รถเท่จัด
เป็นไง
อ่ารถสีเหลืองกับชุดสีเหลืองไหนขอพักขอรักบทหนึ่งดิน้องขอพักไอ้นี่หน่อยดิ
อ๋อรถกับชุดเหรอ
เออนะ
นี่
เฮียคือสะกิดปุ๊บมันแบบบิวมาบิวมาเลยนะ
เอย เจ้า อ่า yeah โอเค เอย yeah yeah อ่าสวัสดีครับแล้วผมก็ชื่อเหลืองอ่อยมากับในสไตล์สูตรที่แบบว่ารถผมเหลืองจ่อยไม่เป็นไรนะครับผมที่นี่ STAR TOWN นะครับถ้าใครอยากเล่นก็รีบเข้ามาที่นี่มันมีแต่เหลืองอ่อยไม่ได้คิดอะไรแต่ไม่แต่ผมไม่ได้มาองมาอ่อยแต่ว่ารถของผมมันสีเหลืองก็พร้อมจะพาไปสอยไม่เป็นไรถ้าบอกไว้เลยถ้าน้องสาวไม่มีใครก็ผมก็พร้อมที่จะหลอย
<laughs> เหลืองอ๋อยกับเหลืองจ๋อย
เอย
โอ้โหน้องสาวไม่มีใครพร้อมที่จะหลอยเฮ้ยเองหลอยแหละน้อง
ประมาณนี้พี่ <laughs> หลอยผัวเขาดิพี่
เอง
หลอยผัวเขาครับ
เอง โอ้โหเหลืองอ่อยจริงว่ะเอง เองจะหลอยผัวเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
ใช่ครับ หลอยจากผัวเขาเลยพี่เหลืองอ่อยพร้อมที่จะหลอยเขาเลยครับใช่
เออโอ้ แล้วเองบอกไม่ใช่ฝาเหลืองไงแต่ทำไมจะหลอยผัวอ่ะน้อง
ไม่ใช่ครับหลอยจากหลอยเมียเขาหนีจากผัวเขาพี่เออ๋
อ๋อ อ อใจพี่ก็แป้วแป้วเสียวหลังเลยน้องเอ้ยเองจะหลอยแบบเนี้ย
โอ้ยใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไอเองไหนเมมเบอร์พี่มาหาพี่ไหนเบอร์44เพื่อแบบมีอ่ะ
เบอร์พี่อะนะ44
ใช่ใช่ เอางี้เองไปเก็บรถก่อนไปมานี่พาไปเก็บรถ โหเบอร์ไม่โคตรยาวอ่ะ
อ่าเรียบร้อย <laughs> พี่ชายเก็บรถที่ไหนอ่ะ
มานี่มานี่ นี่ตรงนี้เลยน้อง
แล้วรถพี่มันเป็นไรผีเข้าเหรอทำไมมันวาบหน้าวาบหลังพลิกแซกจัด อะ
เอางี้
รถพี่นี่มันวาบจัง
วาร์ปเหรอ
ไม่มันกระตุกอ่ะมันแบบว่ามันเวลามันจอดนิ่งๆมันไม่นิ่งอ่ะมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อรถพี่มันลื่นไงน้อง
ใช่รถมันไม่อยู่นิ่งอ่ะพี่แบบ มันเดี๋ยวก็หมุนเองเดี๋ยวมันก็ ซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนมีคนบังคับอยู่
อืมรถพี่มันเฟี้ยวไงเอางี้เดี๋ยวพี่พาไปหารายได้ไปปะ
เออ รายได้ยังไงอ่ะเพราะถ้างานดำผมไม่ทำนะทำไม่ได้ทำไม่โดนจับโดนจับบ่อย
เอออยู่กับพี่ตั้งแต่พี่เล่นมา STAR TOWN อ่ะพี่หนีตำรวจยังไม่เคยโดนจับเลยน้อง
แน่นะพี่ไปลองไหมล่ะ ตำรวจเขาจะว่างเลยเหรอ
ฮะ
เฮียครับมีเรื่องเบลล่างครับด่วนเลยครับเฮีย
โอเคได้ได้ได้เรื่องอะไรวะ แป๊บนึงครับมีเรื่องเบลล่าง
เฮ้ย มีเรื่องเลยเหรอพี่
น้องเองมากับพี่อ่ะในสตาร์ทาวอ่ะ
ครับ ใครมีเรื่องเหรอพี่
เองฟังไว้นะใน STAR TOWN เองไม่ต้องกลัวใคร
ใช่เหรอในสตาร์ทาวเลยอะนะ
เออ เออ
แล้วพี่รุ่นใหญ่จริงดิได้กันนะ
ใช่
เออผมว่าละพี่อยู่แก๊งอะไรนี่
ไดมอนด์เฮดครับ
เอ้าใช่เหรอนึกว่าพี่ให้ผมแบบนึกว่าพี่ FC ไดมอนด์เฮดนะนี่ เห็นมั้ย
พี่อยู่ไดมอนด์เฮดน้อง
ไดมอนด์เฮดอะไรไม่มีแถบสีฟ้าของเกล เอ้า ไดมอนด์เฮดเกลชนเลยเนี่ย
โอ้โห
พูดว่าไดมอนด์เฮดเกลพี่ทนเลยอ่ะใช่ปะเนี่ย
โอ้ย
เอาถ้าไดมอนด์เฮดจริงต้องมีแถบสีฟ้าเอา
โอ้เอาฟ้าหน่อยละน้องมันมีหลายตัว
ไอ้นี่ไง
ปลาคาร์ปะนะ
สูตรเออปลาคาร์ฟอ่ะปลาคาร์ฟฟ้าอยู่ด้านซ้ายสูตรสีขาว
ครับ
มีน้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีอะไรของพี่มันไม่ใช่นะเนี่ย
พี่
ว่าไง
เรื่องใหญ่จัดเลย
อะไรวะ
พี่โตเกียวเขามีเรื่องเนี่ย
มีเรื่องอะไร
ดูหน่อยพี่ดูหน่อยพี่โตเกียวมีเรื่อง
บวกหนึ่งบวกสองบวกสามอ่ะมันต้องตีเลยถ้าเว้นไปอ่ะโดนหลายทีแน่นอน
เตงมีเรื่องอะไรเตง เฮ้ยเอาดีไอ้เหี้ยเอาดีเตงเฮ้ย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไอ้เหี้ยพี่โตเกียวติดพื้นเบส
อะไรคุณไม่ติดเหรอ
ติดเมื่อกี้
ฮะ
กี่ทีพี่
วันนี้ตีไป23ที
ไอ้เหี้ย
รวมๆทั้งหมดกี่ที
มีเรื่องเรื่องใหญ่ด้วยใหญ่ไหมอ่ะใหญ่ไหม
ไอ้สัส
อะไรติดอ่ะ
กูใหญ่จะเอางี้เอางี้เอางี้น้องน้อง
ของซื้อของขาย
น้อง
อ้าวส่งอะไร
แฟนพี่ชื่อโตเกียวตีฟวิตเบดติดไหนขอหนึ่งท่อน
โอ้โห
ฮะ
แล้วกูรอใครมาซื้ออะไรอีกไว้วะเนี่ย
เขาตีอะไรติดนะ
สวิตเบด
เอฮักใช่ไหม2M ใช่ปะ
ใช่พี่ใช่
สวิตเบดน้องสวิตเบด
จะวิดเบสเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อกระสุนพี่วะน้องกระสุนแม็กละ 14,000
มีของเหลือขายไหมพี่โตอยากกินมั่งอ่ะซื้อพิเศษอ่ะ
นี่ไงนี่อ่ะไดมอนเฮดแท้เนี่ยของพี่ <laughs> ของพี่
ก็
เอาดี
ก็ถามเขา
ของ
ไม่
ดี
พี่เด
ไม่รักษาของตัวเองพี่มีอยู่ 9,000 นัดยังขาย
ก็ถามเขาดีว่าพี่อยู่ไหม
พี่ครับพี่เขาอยู่ไดมอนเฮดวะ
หมด
ฮัลโหลครับ
อยู่ดิครับโอ้โห
อ่ะพี่คนเนี้ยนะ
อุ้ยสาวเดิน
ทำไมเขาไม่ใส่สูทไดมอนเฮดอ่ะ
ใช่ ก็นี่ไงฮูดก็ใส่ฮูดอยู่เนี่ย
อันนี้ฮูดไดมอนเฮดเหรอ
ก็อ่านดีครับน้อง
เออจริงด้วยลงหน้าอกไดมอนเฮด
เออ
อุ้ยทำไมมันไม่มีปลาคาร์ฟอ่ะไม่เท่อะไปใส่ปลาคาร์ฟได้ไหม
เอง เองจะดูปลาดุกคลองเตยปะล่ะน้อง
ไหนไหนไหน
มันควักไม่ได้น้อง มันคนมันเยอะเองมันเหลืองจริงปะวะเฮ้ยเองเอาดีๆดีน้อง
คืออะไรปลาดุกคลองเตยอะผมไม่รู้จักไง
มานี่น้องมานี่มานี่มานี่
เออ
ฮัลโหลเตง
รู้จักไอ้ปลาดุกคลองเตย
ฮะ
อาน้องแฟนพี่ชื่อโตเกียวตีฟวิตเบดติด
นะ
ตีมีดอ่ะมีดสวิตเบดอ่ะขอหนึ่ง
เออมีสวิตเบด
เตงฟังน้องนะไอ้ฮักมึงดูนะคนนี้เพชร
โอเค
เผื่อจะได้ตังค์
แบบหาก่อน
เฮียพี่โตเกียวตีติดเฉยเลย
หา เอย พี่เขาชื่ออะไรอ่ะ
โตเกียวครับ
yeah yeah อ่ะแล้วกูก็โตเกียวที่แม่งที่กูตีไปบอกไปเลยนะครับผมก็บอกว่าเชฟบิชใจบอกว่ามีดกูแล้วบอกว่าเลยมันมาชิดใจมีดอะไรนะพี่ชื่อมันอะ
สวิตเบดน้อง
ผมไม่รู้ชื่อมันแต่เป็นนึงนะ
เอาเหรอเอาเหรออ๋อ
สวิตเบด
ไอแต่บีดรักแป๊บนึงหาบีดใหม่ก่อน
โอเคเอาแบบต้องบิดแบบไม่นี่อ่ะ แต่น้องคนนี้มันแบบมีเพชรจัดนะ
ก็คนที่ไปร้องที่แลนด์ปะ
ไม่ใช่คนละคน
อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ยพี่คิดว่าจะติดเจ๊ไม่ได้ยินเสียงเขาเหรอ
ได้ยินแต่ว่าไม่คิดว่าจะติดคิดว่าทะเลาะใคร ตอนนี้กำลังหานี่อยู่กำลังหาทำนองแบบว่าเข้าอยู่
เข้ากับใช่
เรื่องนี้ได้นี่ได้ได้ แป๊บหนึ่งกำลังแบบว่าดูอยู่ว่าจะได้เข้ากับฟวิตเบดโตเกียวใช่ปะกำลังหาอยู่เพราะชื่อมันยาวใช่ไหม
ใช่พี่ หาก็หาอยู่
เอางี้โตเกียวเฉยๆก็ได้น้องไม่ต้องฟวิตเบดไหนลองเอาแค่ชื่อโตเกียวก็พอ
ชื่อโตเกียวเหรอ
เอออะ
อืม
เจ สนใจมีแม่ชื่อคิโกะปะ หรือฮะ
แม่เหรอ
เอาขับรถฟรีนะ
จ้าพี่เก็ตจ้า
ฮัลโหลน้องเดี๋ยวเองหาเพลงเสร็จแล้วเองบอกพี่ละกันโทรมาได้ปะ
เออเสร็จละ
อ๋อโอเค
พี่จะไปตีอะไรอ๋อที่จะไปเล่นไอ้ดอกเหรอ
พี่โตมีของ เหลือขายไหม
ที่โตเกียวเลย
เองจะตีกี่ทีเนี่ย
5 ที
โอ้ยห้าทีเลยเหรอไม่มีหรอก
เอ
งั้นขอตีสัก2 ทีขอซื้อต่อ2 ที
เอ
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ชื่อ พี่ทุชโตเกียวใช่ปะตีสวิตเบดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับโตเกียวเฉยๆก็ได้น้อง
กี่ทีนะตีไปกี่ที
อ่าที่โตเกียวเฉยๆก็ได้น้อง
Yeah คือผมชื่อโตเกียวแบทซิกแบกมันก็บอกว่าแบ็กกูอะโตเกียวไม่เป็นไรเพิ่งไปตีฟิสเบดมา อะไรนะพี่อะไรนะมีอะไรนะ
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละฟิตเบส
สวิตเบดใช่ปะ Yeah อ่าพี่กูไปตีสวิตเบดรอก่อนรอก่อนจับไม่ได้ พี่กูไปตีสวิตเบดมาบอกไว้เลยนะครับพวกกูไม่ก็แค่เศษตังค์ตีเป็น10 20อันนี้ไม่เข้าเนื้อเข้าหนังบอกไว้เลยนะครับสวิตเบดของกล้วยกล้วยไม่ได้คิดอะไรพวกพี่กูก็พร้อมโชว์ไม่ได้คิดอะไรแล้วบอกว่ามึงมาโชว์โลเจอกูแล้วบอกว่าเลยว่ามีดพี่เขาละคมใครไม่เชื่อมึงลองเข้ามาเดี๋ยวพี่เขาจะโชว์เอย ไม่ไหวอ่ะต้องแบบ
โอเคน้องน้อง
เอาดี
ต้อง
น้อง
ได้โอ
เลื่อนกว่านี้เหรอโอเค
เออโอเคเฟียว
พี่เขาชื่ออะไรนะ
พี่โตเกียวน้องโตเกียว
แอร์พี่โตเกียว
เพลง DMH ไม่เสร็จ
yeah
ไปทำยอดอีก9 ล้านจะครบ 300แล้ว
ไม่ปล่อยแต่จะสรรหาทำเพลงใหม่เดี๋ยวมีกะกูหน่อยนะหมอเก็ตหลายเถื่อละ
แอร์ อ่าเฟียสพี่โตเกียวที่อยู่ไดมอนด์เฮดมีดเขาจะตีไปได้20ทีไม่ต้องไปสงสัยนะครับไม่มีมาหงไม่มีต้องมา
ไม่ได้ครับกูให้กูก็ไม่ครบ 300 สิครับ เดี๋ยวให้รอ
เฮ้ย
เช็ดเจอกับพี่เขาแล้วบอกไว้เลยว่าตีติด 100%บอกไม่ไรไม่เป็นไรแค่เศษตังค์ที่มันหลุดไปถือว่าโดยจากไม่เป็นไรหรอกไปเจอกูมึงลาจากมีดกูละคมกิดมึงลองไหมล่ะไม่เป็นไรพี่เขาละคมเนี่ยไม่ได้คิดหนักบอกไว้เลยนะครับพวกมึงมาตีไปแล้ว4ทีต่อ5ทีก็ทำเป็นท้อแล้วเจอกู20ทีถือว่าเศษตังค์ฮะเอยพี่กูแล้วบอกไว้เลยโตเกียวกูพร้อมดีดหน้ามึงไม่ต้องมาแอคเดี๋ยวกูจะสับให้เป็นทรูชีตไม่ได้คิดอะไรเพราะมีดกูมันพร้อมลีดบอกไว้เลยนะครับสวิตเบดพร้อมปักที่มึงหน้าไม่ต้องชิดชีวิตมึงเปลี่ยนมาแล้วบอกไว้เลยนะมีดคมไม่คมมึงลองเลยเข้ามาเดี๋ยวอีโมโชเอ
ว่าไง เดี๋ยวว่า พร้อมรับเปล่าพร้อมรับเปล่า รอไหวเปล่า
ตี20ทีเย่ถือว่าจิบจิบ
โอเคน้องเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคเฟี้ยว
ประมาณอะไรพี่ beat มัน ไม่ค่อยตึงอ่ะ beat มัน
ได้ได้
พี่โตเกียวพี่โตเกียว
ช้า
ได้น้องเฟี้ยว
เอา
เดี๋ยว
มีแพลตตินัมไหมพี่ผม
เจง
นี้
ยังไม่มีบัตรประกันบอ
เอาเหรอใช้กี่
เอาพี่ไม่เป็น airdrop กันเหรอ
อัน
ใช้หนึ่งมั้งพี่
ไอ
อ่าได้มา
แพลตินัมเจงมีเหรอของแก๊งมีปะ
กูเพิ่งทำกับแวนไปพี่มีอย่างละเกือบ 500อ่ะ
พี่ไม่ไป airdrop เหรอพี่
ไอ้ดอกบอกเดี๋ยวไปน้องเดี๋ยวไป
แล้วมันตียากขนาดนั้นสวิตเบด
ยาพี่ตี200กว่าทีอ่ะ
รีบขายนะเดี๋ยวพี่ลดเหลืออันละ
อะไรนะเท่าไหร่นะ
200 กว่าที
70,000 จะยุ่งเอานะ
มันใช้อะไรตีบ้างไหนผมขอดูหน่อย
เนี่ย
ได้
ข้างบนน้องชั้นบนเลยมันต้องใช้มีดใช้อะไรที่ต้องมีมีดก่อนถึงจะตีได้ แล้วมันตีทีละล้านน้อง
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รีบขายไปเลย
สวิตเบดเนี่ยดีที่สุดเลยเหรอดีที่สุดเลยเหรอหรืออะไร
มันติดพิษครับมันติดพิษ
อ๋อ
เลือดมันไหล
ส โหทักปึกติกจึกเด้งนี้จึกหนึ่งนี่ไม่ตายหรอกแต่ว่าน่าจะ
นะอยากลองใช่ไหม
เออเอออยากลองว่ามันจะเป็นยังไง
คลิกขวาไว้
โอเคพี่
โอเค
อุ้ยสีเขียว
โอ้เสียขายถูกดิฝากขาย
โอเค
แล้วมันขึ้นเป็นหัวกะโหลกพี่แล้วมันก็
ไม่ได้ฝากขายเอากำไรไหนล่ะ
ใช่ อ่า
เขียวแล้วมันก็ลด
ใช่
ลดเรื่อยๆ
อืม
โอ้ โหอย่างนี้ถ้ามัวแต่แทงก็ตายอะดิถ้าไม่ปั๊มยา
ใช่น้อง ถูกต้อง
แล้วมันกว่าจะหมดนานไหม
ไอเนี่ยต้องซื้อกิฟ CMK2 แล้ว
อะไรนะ
13M เอง
โอ้ยผมจะตายแล้วเนี่ยถ้ามันไม่หมดอ่ะ
เองปั๊มเพนเดี๋ยวมีปะ
ไม่มีอะ
พี่ก็ไม่มีว่ะ
สองตัว 13M
เองก็ต้องรอตายอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอพี่ชุ
แต่พี่ชุบ
เนี่ยซื้อข้าวกิน
โทรเอาละ
ในประเทศนะแพงกว่า
ต้อง
13M
ก้มหลังแล้ว จะตายโอ้ยแล้วมันนานขนาดแล้วเลย
มันก็จนกว่าจะเราจะปั๊มเพนอ่ะน้อง
ถึงจะหาย
ใช่
สวัสดีครับคุณรอนานนะครับคุณปิง
โอ้โหถ้าไม่มีเพนคือตายทีเดียวแตก
ไอ้เหี้ยพี่โตเกียวติดละ
น้องซื้ออะไรต่อเปล่าซื้ออะไรต่อเปล่า
ใช้เป็นล้านเลยเหรอพี่ตีอะ
ซื้อดิพี่มีทุกอย่างอ่ะยกเว้นของงานขาวอ่ะ
ใช่น้องโหมันฟรีมาเลยเหรอวะ
โห
ขอบคุณครับเดือนที่6ครับ
แล้วพี่ไม่ไป
เอา
น้องวินของครับ
airdrop กันเหรอ
อย่างละกี่อัน
เนี่ยเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป airdrop
มา 200,000กดตังมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องรอพี่กัน
ได้ได้